สวัสดีครับพวกเราคูเปอร์ซ่ากันนะครับ ผมดาร์คคิดครับ
วินเซนต์ค่ะ
ครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Flyff Universe กันนะครับผม
ใช่ วันนี้เราจะมาทำ quest เปลี่ยนอาชีพ
อ่าอาชีพอะไรครับ
Acrobat
อ่า Acrobat นะครับ หรือว่าสายสายยิงไกลสายหลอยของเรานั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่า Acrobat เนี่ยจริงๆมันสามารถเปลี่ยนอาชีพได้สองสายนะ ก็จะมีสายโยโย่นั่นก็คือ Jester นะครับ แล้วก็สายธนูก็คือ Ranger นะครับ
อืม
อ่าแต่
วันนี้เราจะมาเป็น Ranger ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็น Acrobat ก่อน
อ่า
อ่าเป็น Acrobat ก่อนนะครับอ่าแล้ว Acrobat เราค่อยไปเลือกทีหลัง แต่ Acrobat เนี่ยก็ถืออาวุธได้สองแบบนะครับ ใครจะเล่นโยโย่ก่อนก็ได้นะครับ หรือจะเล่นธนูก็ได้แล้วแต่ว่าใครเจอของอะไรเนาะโอเค
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยนะครับวิธีการเปลี่ยนอาชีพของ Acrobat เนี่ยมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาตรงที่ว่า เอ็น พี ซี ของ Mercenary หรือว่า Assist เนี่ยเขาจะเปลี่ยนที่เมืองแฟริสนะครับ แต่ว่านะครับวิธีการเปลี่ยนของ Acrobat เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องไปเมืองอื่นนะครับ ต้องบอกก่อนอ่ะเปิดแผนที่ก่อนนะครับ เกมนี้นะครับมันจะมีเมืองใหญ่ๆอยู่สามเมืองนะครับ เมืองแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า
ฟารีน
อ่าฟารีนหรือว่าแฟริสนะครับ ชื่อชื่อชื่อมันคล้องกันนะ มันจะมีสองชื่อนะครับ ต่อมาก็เมือง
เซน
เซนนะครับ หรือว่าเซนมอร์นิ่งนะครับ ต่อมา
ดาร์เคน
ดาเคนนะครับ หรือว่าดาคอนนะครับ มันจะมีสองชื่อนะ อย่างที่ผมบอกอย่าสับสนนะครับ จริงๆคล้ายๆกันนะครับ วิธีการไปดากอนนะครับ ก็นี่เลยครับ หา เอ็น พี ซี คนนี้เลยนะครับ ชื่อว่า
มาช
อ่ามาร์ทนะครับ หรือว่าเราจะดูในแผนที่ก็ได้นะครับ จุดที่เขาขายไอเทมที่เป็น magic แบบนี้นะครับ คนเนี่ยเขาจะขายไอเทมอันหนึ่งที่เอาไว้วาร์ปได้นะครับ นี่ไอเทมอันนี้นะครับ แท็บ magic นะ มันจะเป็นใบไม้ เรียกว่าปีกผีเสื้อหรือใบไม้ดี
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้สักอย่าง <laughs> อธิบายในส่วนนี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่ยังไม่เคยวาร์ปนะอ่าทำไมเรายังไม่วาร์ปก็ใช้นี้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอ่ากับเมืองเกิดนะครับ
ที่ใกล้ที่สุด
ที่ใกล้ที่สุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวาร์ปของเมือง
ฟาริสนะคะ
อ่าฟาริสหรือว่าแฟริสนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ของเมือง
เซนมอร์นิ่ง
อ่าเซนต์มอร์นิ่งจะเป็นเมืองหลวงของเกมนี้นะครับ ใครที่เข้ามาในเกมแล้วรู้สึกว่าคนน้อยๆเซนต์มอร์นิ่งคนจะไปกระจุกอยู่ตรงนั้นนะอ่าต่อมาเมือง
ดาร์เคน
อ่าดาคอนนะครับอ่าหรือว่าดาเคนในแผนที่มันจะเขียนคล้ายๆมันจะไม่เหมือนกันเห็นไหม
อ่า มันจะล้อกัน
อ่ามันจะล้อกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็น
ทาว
อ่า town ไอแบบเนี้ยมันจะสามารถให้เราเลือกได้นะครับ ว่าเราจะไปแบบไหน
อืม
นะครับ ก็อ่าโอ้โหมันแพงว่ะ <laughs> ว่าจะซื้อมาลองไม่เอาดีกว่าอ่ะซื้อมาให้ลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ แต่ว่ายังไม่ลองรอบแรกนะครับ รอบแรกใช้แบบธรรมดาก่อนนะครับอ่าไปดาคอนก่อนนะครับอ่าวาร์ปเลยนะครับ ก็ใช้เวลาแป๊บนึงนะอ่า เราเป็นอาชีพไม่เหมือนชาวบ้าน อ่า เมื่อวาร์ปเสร็จนะครับ เรากด M ดูนะครับ เราจะหา เอ็น พี ซี นะครับเอ้ยจริงๆมันมีอยู่ตรงนี้เลยนี่หว่า
อืม จริงๆก็มองหาเครื่องหมายตกใจได้เลยนะคะ
นะครับ อ่า คนนี้นะครับ Acrobat นะครับ
ชื่อเฮน
อ่า คุณเฮนนะครับ คุยเลยนะครับ dialogue อะไรช่างมัน พอคุยกับคุณเฮนปุ๊บ เขาจะวาร์ปเรามาเมืองแฟริสนะครับ
อืม
กด Q นะครับ อ่า ถ้าเป็น พี ซี เนี่ยกด Q นะ แล้วก็ติ๊กที่หน้าต่างเนี่ย เพื่อให้ quest มันเปิดก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันมือถือผมว่ามันขึ้นมาเลย เขาจะมีเวลาให้เราทำ
อืม
quest ยี่สิบ นาทีนะครับ
อืม
ก็เขาจะให้เราตี
Small Albert
อ่า หรือว่าค้างคาวตาเดียวนะครับ แบบตัวเล็กนะครับ ก็มีเวลา ยี่สิบ นาทีนะ
ก็น่าจะง่ายนะ
โอ้ ตุ๊บเดียวตายหรือเปล่า
ใกล้ๆเมือง
อ่า ตุ๊บไหม เออ ตุ๊บเดียวตาย <laughs> นะครับอันนี้ไม่ต้องแบบลุ้นของด้วยนะครับ
อืม
แค่แย่งเพื่อน เพื่อนเพื่อนตีนะครับ เพื่อนๆก็จะงง ไอ้นี่มาตุ๊บอะไรเนี่ยทีเดียว
แย่งทำไม
แย่งกัน แย่งกันแย่งกัน
แล้วจะอยู่ใกล้กันทำไม
เออ เราไปหาที่อื่นก็ได้นะ เน้นตัว small นะครับ โอเค เดี๋ยวเราตีเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมา มา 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 quest ต่อไปเพื่อนๆดู เดี๋ยวผมขอตีก่อนนะ สักครู่เดียวนะครับ ไป โอเค ก็ตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ โอเค เมื่อตีเสร็จสิ้นปุ๊บ เราจะต้องไปหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่า
เฮน
เห็นตัวเดิม <laughs> เดี๋ยว มันให้เราวาร์ปไปอีกแล้วเหรอวะ โอ้โห เห็นตัวเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือเราต้องวาร์ปไปนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราจะใช้วาร์ปพิเศษนะครับ นั่นก็คือแบบเลือกวาร์ปได้
อ่า
โอเค double click นะครับ โอ้ อันนี้เลือกวาร์ปได้จริงๆด้วย
เออ
นะครับ โอ้ ไปดาเคนนะครับ อ่า
ก็ง่ายเลย
เออง่ายง่ายง่าย โอ้ มีรูปให้ดูด้วย เฮ้ย เวอร์ชันนี้เจ๋งเว้ย อ่ะ ไปดาเคน ง่ายนะ แต่ราคาเท่าไหร่รู้ไหมห้าพัน
แพงห้าพัน
<laughs> นะครับ
ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์นะคะ
อ่า คือมัน มัน มันห้าพัน เพราะว่ามันไม่เปลืองช่องไง ซื้ออันเดียวไปได้ทุกเมืองนะฮะ
อืม
โอเค ไปหาเฮนต่อนะครับ เฮนให้เราทำอะไรต่อนะ คุยนะครับ คุยเสร็จปุ๊บ อย่าบอกนะให้ไปเมืองอื่นต่อ ไม่วาร์ปด้วย ต้องอยู่เมืองนี้เหรอ ให้เราหา item นะครับ อ่า
เป็นสุสโตน
อ่า ขอ ขออ่าน quest แป๊บหนึ่งนะครับ เขาให้เราหา item ทั้งหมด สาม ชนิดนะครับ ซึ่งมีชนิดหนึ่งที่ผมมีเกิน <laughs> มีล้น มีล้นนะครับ นั่น
มาก
นั่นก็คือ
สเตอร์สเลนนะคะ
สเลนคืออะไร
ไม่รู้
โอเค ช่างมัน <laughs> อ่า
ทวิงคู
อ่า เรามาหา Twinkle กันนะครับ Twinkle Stone นะครับ ก็ สิบ อันเหรอ สิบ อันหาจากไหน อ่า ค้างคาวตาเดียวเหมือนกัน
อัลเบร์ต
อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็น่าจะหาจาก
นี่ไง
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
พิกกี้โทโทป่ะ
โอ้โห ชื่อน่ารัก พิกกี้โทโทนั่นแหละครับ น้องเต่าเหรอ
เต่าน้อย
เต่าน้อย โอเค ก็ต้องวาร์ปกลับไปเมืองแฟริสนะครับ เราก็มีวาร์ปอยู่แล้ว อ่ะ วาร์ปเลยนะครับ ซื้อมาเยอะ
เราก็ค่อนข้างใช้วาร์ปเยอะนะ
เออไอ้โคแบกมันใช้วาร์ปเปลืองนะเนี่ย
อืม
รู้สึก เออต้องมีต้องมีทุนนะเพื่อนๆ อย่าลืมนะ ไม่ใช่ซื้อยาจนไม่มีตังค่าวาร์ปนะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนนะดาคอนเนี่ย ถ้าเราไม่มีตังซื้อวาร์ปมันมีบริการเสริม <laughs> บริการเสริม
คือ
บริการ บริการเรือเหาะนะครับ ส่งมันจะไปส่งเราได้เว้ยอ่าซึ่งผมก็งงๆกับเรื่องเรือเหาะอยู่เหมือนกัน มันเหมือนการขึ้นรถเมล์นะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ขึ้นรถเมล์ผิดป้ายบ่อย
อื
<laughs> นะครับอ่ะผมตี
ม เหมือนรถสาธารณะอย่างนี้
พี่ข้างเท้าก่อน ใช่ ถ้าถ้าขึ้นปุ๊บผิดป้ายเนี่ย โอ้โห ลงนี้ลำบากมากนะครับ
อ่า
อ่า ส่วนสำหรับ Acrobat นะครับ เมื่อกี้คุณวินเซนต์ถามว่าเป็นอาชีพยอดฮิตไหม ใช่ไหม
ใช
ต้องบอกก่อนว่าใน
่
patch นี้ Acrobat นะครับ หรือโตมาหน่อยจะเป็น Ranger นะครับ หรือว่าจะเป็น Jester เนี่ย ถือว่าล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพยอดฮิตทั้งคู่นะครับ แต่ Jester คนจะเล่นน้อยนะ
อืม
เออ แปลกเหมือนกัน Jester ที่ถือโยโย่นะครับเคลี้ยงโยโย่
มันไม่แรงหรือเปล่า
โอ้
แรงเหรอ
Jester เป็นอาชีพที่โจมตีติด critical ง่ายมากครับผม
เออแล้วทำไมคนไม่เล่นน่ะ
แล้วก็มี skill support อ่า การการ critical เนี่ยค่อนข้างเยอะ ตีเดี๋ยวติด
อืม
cri เดี๋ยวติด cri นะครับ หนำซ้ำเพราะยังมี skill หายตัวด้วยนะ อ่า หายตัวแล้วเคลื่อนที่ได้นะครับ เกมนี้อ่าเจ๋งมากนะเป็น Predator เลยนะ
จริงๆก็มองว่ามันเป็นอาชีพที่เก๋นะเล่นโยโย่อะ
อ่า เก๋ใช่ป่ะ แต่มันอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไร ถืออาวุธไม่ค่อยแนวก็ได้ หน้าตาอาวุธมันมันค่อนข้างจะเป็น
ไม่เท่อย่างเงี้ยเหรอ
กงจักรใช่ แต่ผมว่าชุด Jester ก็หล่อนะ
ก็สวยนะแบบว่ามันเป็นกงจักรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ก็ก็แล้วแต่คนมันอาจจะไม่ไม่ค่อยฮิต เพราะว่าหนึ่ง
อืม
Jester จะเน้นการโจมตีแบบธรรมดานะครับ ก็คืออ่าอาจจะต้องมีพระเขาเลยถึงไม่ค่อยอยากจะเล่นนะครับ
อืม ครบแล้ว
อ่าครบแล้วต่อไปเราไปหากับ อ่า
พีกี้โทโทส
พิงกี้นะครับ หรือคุณเต่าของเรานะครับ หลงทางหลงทิศแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ทางนี้นะครับ อ่าหรือจะคลิกตรงนี้เพื่อดู map ก็ได้นะ มันจะ mark mark อยู่กระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ ไป
ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยคือเล่นเอ่อ Acrobat อยู่แล้วรู้ถึงความแตกต่างระหว่างสองสายนี้นะ ว่าทำไมเขาถึงไม่เล่นโยโย่กันนะก็
คือ คือคือคือเล่นเล่นแหละคุณวินเซนต์แต่เล่นน้อย
อืม นั่นแหละนั่นแหละก็คืออยากรู้
อ่า อ่า คือผมมองว่า Jester เนี่ย เมื่อคือเกมนี้ต้องบอกอย่างนี้ เกมนี้มันมันมีพิสดารอย่างหนึ่ง สายตีปกติเนี่ยนะครับ มันจะมีโอกาส โดน monster หรือว่าผู้เล่นเนี่ย block skill block การโจมตีหรือหลบการโจมตีได้นะครับ แต่การโจมตีจะไม่สามารถหลบได้ก็ต่อเมื่อ เราเนี่ยนะครับทำการใช้ skill นะครับ ดังนั้น Jester เป็นอาชีพที่ไม่ได้เน้นใช้ skill เท่าไหร่
อืม
มันก็เลยแต่ว่ามันมันมันเติมเต็มด้วยโอกาส critical มันสูงนะดังนั้นผมก็มองข้ามเรื่องนี้ไปได้เลยนะ
อืม
มันไม่เหมือนอาชีพที่เป็นแบบ Blade อะไรเงี้ย เพราะว่า Blade ก็ไม่ได้มี skill ส่งเสริม critical อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ตีโจมโจมตีปกติส่วนใหญ่ด้วยนะ
อืม
เออ อันนี้อันนี้ไม่ไม่คิดไม่ออกจริงว่าทำไม Jester เล่นน้อยนะครับ แต่ Ranger เนี่ยนะครับ คนเล่นเยอะนะครับ สายธนู
ใครพอรู้ก็บอกเราได้นะคะ
อ่า มันมันอาจจะไม่ใช่ในกระแสหรอก
<laughs> อืม
ผมว่าอย่างนี้นะ ถ้ากระแสมันดีเนี่ย คนก็น่าจะเล่นเยอะ
ใช
นะครับ
่
อ่า เพราะคนไม่ค่อยรู้จักด้วยแหละ อ่า
เนาะก็ไม่แน่ว่าแพทนี้อาจจะมีมากขึ้นหรือเปล่า
อ่า ก็ต้องลองดูนะครับ ส่วน Ranger เนี่ยไม่ต้องพูดเยอะครับ เป็นอาชีพยอดฮิตอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าต้องบอกกันนะ สองอาชีพนี้ทั้ง Ranger แล้วก็อ่า Jester เนี่ยไม่ใช่อาชีพดั้งเดิมนะครับ เป็นอาชีพที่เพิ่มขึ้นมาใหม่
อ่า
นะครับ ในช่วง patch หลังๆแล้วนะครับ ก็อ่าก็อย่างว่าพอเป็นอาชีพใหม่เนี่ย กระแสมันก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยดีมั้ง ผมคิดอย่างนั้นนะครับอ่ะพูด
มันอาจจะยังไม่มีคนรู้จัก
มันก็ไม่เชิง คือมันไม่ใช่ว่าเก่ามากอะแต่มันคือคือมันเป็นเป็นคลาสสุด class class ที่มาเพิ่มใหม่อะเออเพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้มีคลาสเพิ่มใหม่ตลอดไง
อ่า
เออมันเพิ่งจะมีมา เอ้ยมันเพิ่งจะมีสายเดียวเนี่ยแหละที่มันเพิ่มขึ้นมาดั้งเดิมมันมีแค่มีเอ่อ
อืม
Mercenary นะครับ มีมีใครนะ มีมี Magician นะครับ แล้วก็เอ่อมี Assist แค่นั้นนะครับ Acrobat เนี่ยมาทีหลังอ่าในส่วนของ skill นะครับ Ranger เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาจะเน้นใช้ skill ซะส่วนใหญ่
อืม
นะครับในการยิงนะครับ หรือยิงธรรมดาเนี่ยเขาก็ยิงแรงยิงไวติดคีบ่อยเพราะเขาอัปเดตเยอะนะครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่ครบเครื่องนะครับอ่าลากก็ได้นะ เพราะว่ามี skill หมู่
อืมใครที่สนใจอยากจะเปลี่ยนเป็นอาชีพนี้นะคะก็ลองดูเนาะ
นะครับ อ่าผมว่าใช้ได้เลย แต่ข้อเสียของอาชีพนี้มีอย่างเดียวครับ ของแพงครับ <laughs> ของแพง
เพราะว่ามันฮิตใช่ปะ
ใช่ เพราะว่ามันฮิต แล้วดูดูท่าทีเนี่ย น่าจะแพงที่สุดในเกมนะ ในตลาดปัจจุบันด้วยนะปัจจุบันนะครับ
เออ
อ่า ทีแรกผมคิดว่า Blade จะแพงเหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้มีเพื่อนแล้วนะครับ
อืม
มีมีอ่า Ranger มาแพงแซงแล้วนะครับ ตอนนี้
ไม่รวยนี่เล่นไม่ได้นะคะ
คือมันก็ไม่เชิงว่าไม่ได้หรอก มันได้อยู่แหละ แต่มันก็เหนื่อยเหนื่อยกว่าคนรวยเหนื่อยกว่าคนรวยคนรวยทำอะไรก็สบายนะครับ
<laughs> แซวแซว อ่า
อ่า แต่ Blade เนี่ยต้องต้องรวยจริงนะครับ คือบางอาชีพมันต้องมีของอ่ะมันถึงจะเก่งนะครับ แต่บางอาชีพไม่มีของตัวอาชีพของมันเองเก่งในตัวก็มีนะครับ
อืม
ยังไม่ครบนะขาดอีกอันนึง
ทำไมมันยากจัง
<laughs> เอออันสุดท้ายพี่เต่านี่ขี้งกจริงๆเลย
พี่เต่าไม่ดอบ
เออ drop ยาก drop ยากเฮ้ยระวังนะฮะไอตัว
ใจแอน
เกตอ่าไก่ใจแอนเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยนะครับมันมันมันสู้มันสู้
ก็ต้องบอกว่าตัวมอนนะคะที่เป็นหัวแดงเนี่ยมันจะโจมตีเราก่อนนะ
อ่าต้องระวัง ใช่ไหมคุณคุณวินเซนต์มีประสบการณ์กับเกมนี้แล้วใช่ไหม
อ่าวิ่งแบบเป็นหนังอินเดียเลยรอบเขา
อ่าผมครบแล้วอ่า ส่งให้ใครล่ะทีนี้
พี่
โอ้โหแล้วก็ไปอยู่เมือง <laughs> เมืองดาร์เคนอีกแล้วนะครับเราก็ต้องเสียวาร์ปสีม่วงอีกแล้วนะโอเควาร์ปไปเลย
เราจะต้องซื้อเพิ่มไหมเนี่ย
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งไม่น่า
ก็คือใครที่จะเปลี่ยนเป็นอาชีพนี้นะซื้อดาร์เคนเอาไว้เยอะหน่อยนะคะ
โอเคตรงกลางเลยนะเราจะไปยังไงอ้อมท่อไปแล้วกัน นะมุดท่ออยู่ตรงนี้นะครับอ่าหรือจะกระโดดข้ามก็ได้นะ
ฮะได้เหรอ
ได้ได้ใกล้กระโดดข้ามท่อนะครับโอ้โหคนเยอะมากเลยว่ะเซิร์ฟนี้
อื
นะครับอันนี้ผมอยู่เซิร์ฟลาวูฟนะครับ
ม ขายของกันนะคะ
โอเคนะครับก็มาหาคุณปู่คนนี้นะครับ
จบยัง
น่าจะฆ่าบอสอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับต้องไปหาหนังสือไว้ <laughs> เดี๋ยว ยังไม่จบอีกเหรอ
ที่ไหนนะ
หนังสืออยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงน้องเต่าเหมือน เดิม
Pain of Bubble นะคะ
อ่าโอเคงั้นก็วาร์ปไปแฟริสอีกแล้วโอ้โหจะหมดจริงๆว่ะ อ่าวาร์ปไปวาร์ปมานะครับ
ก็ซื้อเผื่อเตรียมไว้นะคะ
อ่า ก็อย่าลืมนะใครเล่น Acrobat เก็บเงินเผื่อเงินเอาไว้ประมาณหนึ่ง
เพราะว่ามันไกล
อ่า โอเควิ่งนะครับจริงๆอย่างที่ผมบอกนะมันมีเรือเหาะนะครับแต่เรือเหาะต้องรอเที่ยวนะครับอ่ารอรอบของมันซึ่งผมซึ่งผมไม่รอนะ เดี๋ยวไปเอาหนังสือก่อนไปเอาหนังสือเสร็จปุ๊บต้องไปหา เอ็น พี ซี อยู่บนเขานะครับ
เดี๋ยวไว้เรามาทำให้เขาดูไหมว่านั่งเรือเหาะไง
ได้เลย ได้เลยครับ ก็จริงๆเกมนี้มันมีวิธีการเคลื่อนที่เนี่ยไม่ใช่เคลื่อนที่ดิวิธีการอ่า วิธีการ เขาเรียกว่าเคลื่อนย้ายตัวละครหลายแบบนะครับก็มีตั้งแต่สัตว์ขี่มีเรือเหาะก็คือไอ้เครื่องบินนั่นแหละ อ่ารถเมล์ที่ผมว่านั่นแหละนะครับก็ก็มีหลายวิธีแล้วมันก็มีมีลูกเล่นด้วยนะมันมีลูกเล่นด้วยนะเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับอันนี้เน้นเปลี่ยนอาชีพก่อนผมไม่อยากขึ้นรถเมล์ผิดไง
อืม
คือรู้ว่ามันไปได้แต่ว่ากลัวว่า กลัวว่าจะไปผิดเออผิดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอ้องนะครับ
ผิดสายเหรอ
<laughs> อ่าเราไปเก็บหนังสือกันนะ
ก็ข้างๆวิ่งไกล
อ่า วิ่งเหนื่อยครับวิ่งเหนื่อย อ่า ก็นอกจากการการบินนะครับการขึ้นเรือเหาะเนี่ยมันจะมี skill ของบางอาชีพนะครับที่จะทำให้เราเคลื่อนที่ได้รวดเร็วขึ้นด้วยนะครับอ่าก็ก็เกมนี้มันออกแบบแผนที่ให้ใหญ่นะครับเพื่อให้เราได้ อ่ ใช้คอนเทนต์ในการเคลื่อนที่พวกนั้นนะครับ
อืม
หาหนังสือก่อนนะ มันจะแวบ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 อ่าอยู่ตรงนี้นะครับ
เจอแล้ว
เก็บหนังสือปุ๊บนะครับ ใครที่มาเราไม่เจอหนังสือนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ มันจะลอยลงมาจากฟ้า มันจะร่วงลงมาจากฟ้าไม่ใช่ลอย <laughs> นะครับ อ่า ดังนั้นผมเก็บไปแล้วนะ คนต่อไปต้องรอนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ไปหา เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ อยู่ตรงเชิงเขา นะครับ วิ่งไป น่าจะผ่านม้าน้ำนะครับ ตรงนี้ไป ผมเลาะตีนเขาก่อนนะครับ ไม่อยากเจอมอน เราจะบินได้ก็ต่อเมื่อเลเวลยี่สิบขึ้นไปนะครับ เกมนี้
อืม
ผมจำได้ความรู้สึกที่ เลเวลยี่สิบครั้งแรก
มันเป็นไงคะ
โห คือผมอยากบินได้ คือเกมนี้ เกมนี้ช่วงสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย เขาเปรยคำว่า เป็นเกมแรกที่ทำให้คนไทยบินได้
อ๋อ
เออ ผมเลยอยากบินเว้ย ผมเลยอยากจะรู้สึกว่า เฮ้ย เกมมันสามมิติเนี่ย การบินมันจะรู้สึกยังไง
เป็นไงมั่ง
คือคือสัมผัสแรกของเกมนี้ก่อนที่จะ ยี่สิบ เนี่ย บอกเลยว่าปวดหัว เพราะว่าผมยังปรับตัวกับการเล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่เป็นแบบสามมิติไม่ได้นะครับ
อืม
สมัยนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น สอง มิติหรือ สอง มิติครึ่งนะครับ อ่า มันก็เลยแบบ โอ้โห
ทำไมมันยากเหรอ
เราเราอาจจะปรับสภาพได้เพราะเราเล่นมาบ่อยแล้วไงเนี่ย
อืม
อ่า แต่ว่าถ้าคนที่ไม่เคยเจอเนี่ย อ่า ก็จะมึนๆหัวหน่อยนะครับ ไม่เชื่อลองให้คุณพ่อคุณแม่ลองมา เล่นเกมนี้ดูเขาจะมึนนะครับ
จะบอกว่าตัวเองแก่
อ่า ไม่ไม่ไม่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
อ่าเราจะไปชูอะไรเนี่ย
นี่คืออะไร ตีมอนใช่ไหม
ใช่
ตืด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 อ่า ผมอ่าน quest กันดีกว่า อ่า น่าจะตีตีมอนนะครับ
ชูเรเตอร์
โอเค ก็เมืองไหนนะ
ใกล้กับทางเข้าดาคอน
ดาคอน โอเค อีกแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ตรงประตูทางเข้าเลย
วาร์ปอีกแล้ว
โอเค อ๋อ เขาให้วาร์ปเราคืนมาด้วยเว้ย
เหรอ
เออ ยังดีนะ ใจดีให้วาร์ปคืนนะครับ คืนมานิดนึงนะ ไม่ครบด้วยนะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปหาตีมอนก่อน ออกรูไหนวะ ออกรูนี้นะครับ
ก็ลองคำนวณวาร์ปกันนะคะว่าจะใช้เท่าไหร่
อ่า แวบๆอยู่ตรงนี้นะครับ ไปเลยลูกพี่ อ่า คือกว่าจะเลเวลสิบห้านะครับ ตอนที่ผมเล่นครั้งแรกเกมนี้นะ โอ้โห ผมเวียนหัวมากนะครับ แล้วก็ เอ่อ เรายังไม่ได้เล่นเกม สามมิติที่ผมบอกนะครับ มันมันเป็นภาพที่ล้ำสมัยมากในยุคนั้นนะครับ
อืม กี่ปีแล้วเนี่ย
อ่า โอ้ หลายปีแล้ว
อืม
อ้าว เจอแล้วนี่หว่า <laughs> ตัวดอกไม้นี่นะฮะ หวดครับ ไม่ต้องห่วง สู้ไหวอยู่แล้ว ไหวปะเนี่ย
เอ้ยเจ็บ
ไหวจริงไหมเนี่ย ไหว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  เห็นไหมเห็นไหมอ๋อ เราเป็นใครทำไมจะไม่ไหว วิ่งกลับครับ เราสายประหยัดนะครับ <laughs> อ่า
สายผอมนะคะ
เน้นวิ่งนะครับ ไม่
ออกกำลังกาย
ไม่เน้นวาร์ป อ่า ไปหา เอ็ม อี ซี เหมือนเดิม อ้าว ติดติด คนนี้เขาเหาะมาเลย นี่ไง Psychic นะครับ เขาจะบินได้เห็นไหม เขาจะลอยลอย
ลอยลอย
อ่า นานๆที่เห็นนะครับ แลแลโอเค เปลี่ยนเป็น Acrobat แล้วนะฮะ
สุดท้ายสักท
อ่า
ี
ผมไม่มีธนูโชว์นะ อ่า ต้องเกริ่นนิดนึงนะครับ ใครที่เปลี่ยน Acrobat นะครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือธนูนะครับหรือ
เราจะใช้ตีอย่างเดิมไม่ได้
หรือเพื่อนๆจะไปเล่นโยโย่ก็ได้นะ เออ แต่ว่าเอ้ยเมืองนี้มันไม่มี เดี๋ยวผมวาร์ปให้เพื่อนๆดูไอเทมกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนปุ๊บเดี๋ยวจะงงแล้วจะอ้องนะครับ อ่า เราต้องไกลนิดนึง อาชีพนี้มันแปลกหน่อยนะครับ อ่า ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ใช้แค่ธนูนะ มันมี มันต้องมีลูกธนูด้วย
ดูมีความซับซ้อนอะ
เออ คือ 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 จริงๆมันก็ make sense แหละนะ ใช้ธนูก็ต้องมีลูกธนูถูกป่ะ อ่า เพียงแต่อาชีพอื่นมันใช้ดาบไง
เราต้องซื้อปะลูกธนู
ซื้อครับผม
โอ้ my gosh
ผมงงครับแป๊บหนึ่ง อ่า โอเค นะครับ วิ่งไปตรงกลางเมืองนะครับจะเจอ
ความซับซ้อนนี้ไม่น่าเหมาะกับวินเซนต์นะคะ
อ่า คุณวินเซนต์ต้องเป็นเล่นอาชีพที่แบบ เอาหมัดทุบอ่ะ <laughs> จะได้ไม่งงนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ดิหมัดทุบก็ตายต้องยิงไกลด้วย
ยิงไกลด้วยใช่ไหม โอเค เราจะไปซื้อธนูกันก่อนนะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ ใครที่เปลี่ยนอาชีพนะ เปลี่ยนปุ๊บมันจะรี stat ให้นะครับ ดังนั้นก่อนที่จะเป็น Acrobat นะ อัพอะไรไปก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันมาก โอเค weapon คนนี้นะครับ แล้วก็เลือก trade
เทรด
นะครับ Acrobat นะครับ เห็นว่าจะสังเกตว่ามันถือได้สองอย่างนะครับ
โอ้
ก็จะมีธนูกับโยโย่นะครับ
เจ็ดพันหกนะ
ซึ่งความแรงนะครับ สังเกตว่าธนูมันจะแรงกว่า อ่ะ ผมว่าธนูก่อน
อืม
ปรับอันหนึ่ง โยโย่อันหนึ่งนะครับ
อืม
จนครับทีนี้
ก็คือปกติอะถ้าเราเก็บเลเวลอะแล้วมันมีของ
อ่า
drop ที่เราจะใช้อยู่แล้วอะ
อ่า
เราก็อย่าไปขาย auto นะคะ
อ่า แล้วก็ เอ็น พี ซี ที่จะขายลูกธนูนะครับ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ที่มี
หลุย
อ่า คุณหลุยคนนี้ก็จะอยู่เมืองแฟริสนะครับ แต่ว่าเมืองอื่นเขาจะเป็นชื่ออื่นนะ อ่าแต่ว่าให้สังเกตคำว่า
อืม
general ไว้นะครับ
อ่า
โอเค ก็เลือก arrow นะครับ เป็นธนูนะ ก็ซื้อมานะครับ ใครอยากใช้เท่าไหร่ก็กดมาโลดนะครับ ดอกละหนึ่งบาทนะครับ อ่ะ ผมเอานี้ก่อนแล้วกัน มายังมาลูกธนู
เราต้องซื้อตลอดทุกครั้งเลยเหรอที่เก็บมอนนะ
ต้อง
สุดยอด
โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปยิง test กันดูนะครับเพื่อนๆ อ่า แต่อันนี้ผมถือโยโย่อยู่นะ อ่า ให้ดูความแตกต่างนะครับ
ส่วนโยโย่นี่คือไม่ต้องซื้ออะไรใช่ปะ
โยโย่ไม่ต้องซื้ออะไรครับ คุยอย่างเดียวฮะ
เคว้อย่างเดียว
อ่า ก็สำหรับใครที่เล่น Acrobat นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Jester นะครับ หรือว่าจะเป็น Ranger ในอนาคต เน้นอัปเดตไปเลยนะครับ
รัว
อ่า รัวๆนะครับ เพราะว่าเขาจะเพิ่มนะครับ ในส่วนที่เป็น อ่า Attack Speed นะครับ สังเกต Attack Speed จะเพิ่ม Hit Rate จะเพิ่ม Critical Chance จะเป็นโอกาส Critical นะครับ
ๆอืม
ก็จะเพิ่มด้วย แถมนะครับ มันยังมีไอ้พวกเนี่ยนะครับ อ่
บล็อก
บล็อกต่างๆนะครับ มีทั้ง parry ทั้งบล็อกพวกนี้นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับ ทนการไม่ใช่ทนสิ อ่า ป้องกันการโจมตี
อ่า
นะครับทุกรูปแบบได้นะครับ กด apply ไป โอเค นะครับ ในส่วนของ skill นะครับ เขาแยกสายชัดเจนนะครับ ระหว่างโยโย่นะครับ โยโย่จะอยู่ด้านบนนะ ส่วนธนูจะอยู่ด้านล่างนะครับก็
อืม อืม
ลองมาอ่านเอานะครับ ผมยังไม่เจาะลึกในวิดีโอนี้นะครับ อ่ะ ผมลองตีตีมอนให้ดูก่อน พวก
สมมุติว่าถ้าเราเล่น Ranger ไปแล้วเงี้ย
ปาบ ปาบ ครับ
เราจะมาเล่น Jester ได้ไหม
ไม่ได้ครับ คือ
เราจะรีไม่ได้
ทางแยกจะอยู่ตอนที่เลเวลหกสิบ
อ่า
อ่า เราถึงจะเปลี่ยนอาชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมตีมอนให้ดูก่อน อ่า ดังนั้นตอน หกสิบ เราค่อยตัดสินใจนะครับ แต่ส่วนใหญ่พื้นฐานจะเล่นคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ของแถมของการเปลี่ยนอาชีพ มันจะให้ใบรี skill มาด้วยนะครับ กรณีที่ตอนเราเลเวลหกสิบ ปุ๊บ เราอยากจะเปลี่ยนนะครับ ทีแรกอัพธนู
อืม
แต่ว่าไปเห็น Jester น่าเล่นกว่า ก็ปารี skill ทีหลังได้
อ่า
นะครับผม
ก็มีโอกาสหนึ่งครั้ง
โอกาสหนึ่งครั้ง อ่ะ ผมใช้ใช้โยโย่ให้ดูแล้วนะครับ ต่อไปใช้ธนูบ้าง อย่าลืมใส่ลูกธนูนะ อ่า เขาจะยิงอย่างนี้ จึ๊ก จึ๊ก จึ๊ก
เออ
จึ๊ก นะครับ อ่า ก็ค่อนข้างที่จะ ผมว่า <laughs> แรกๆธนูจะเร็วกว่านะครับ แล้วก็จริงๆธนูเนี่ยมันจะเน้น
อืม
skill โจมตีนะครับ อ่า ดังนั้นก็ใช้ธนูโจมตีจะดีกว่านะครับ ใช้ skill โจมตีนะ ผมใช้ให้ดูแล้วกัน ตึ๊ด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  skill นี้เต็มเลยใช่ไหม อ่า Junk Arrow เนี่ยนะครับ Junk Arrow เขาบอกว่าเป็นทีเด็ดนะครับ ผมอัพเต็มนะครับ โชว์ให้ดูความโหด
จัดไป
หนึ่งที จังจังจัง
โป้งโอ้โห
อ่า เห็นไหมโอ้ขี้โกงอ่ะ
สามทีเท่านั้นแหละ
จึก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 นะครับ
อ๋อมันเป็นสามดอก
อ่า ก็ลองพินิจพิจารณาดูกันนะครับ ระหว่างโยโย่กับธนูนะ
อืม
ผมอาจจะไม่ได้อัพ skill โยโย่นะลำเอียงนิดนึงนะครับ เออโยโย่มันต้องวิ่งเข้ามาใกล้ประมาณหนึ่งด้วยแหละนะครับ มันถึงขว้างนะครับ
อืม
เห็นไหม อ่า ก็
ระยะก็จะใกล้กว่า
อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อาจจะยังไม่เจาะลึกวิดีโอนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นคอนเทนต์วิดีโอเปลี่ยนอาชีพอ่า
เปลี่ยนคลาสอ่า
โอเค ก็สำหรับนะครับ ใครที่มีคำถามนะครับ หรือว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Flyff นะครับ หรือว่ามิวนะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากขาดตกอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝาก
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ
โอเค ก็พบกับพวกเราใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ผมวิดีโอนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ